ค่ะพี่น้อง มื้อนี้รถบัสก็จะมารีวิวไฟโซลาร์เซลล์ที่สั่งมาเนาะค่ะ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์เนาะค่ะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel เด้อค่ะ มื้อนี้รถบัสจะมารีวิวไฟโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ กับไอ้แผงพลังงานแสงอาทิตย์เนาะค่ะ ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ เราก็ลองต่อไฟก่อนเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสิติดบ่เนาะค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ต่อไฟ รุ่นนี้ก็ใช้รีโมทเนาะค่ะพี่น้อง ใช้รีโมทกดปรับไฟเอาเนาะค่ะ สั่งมาแล้วรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง พอดีผู้เฒ่าเขาเจ้าอยากได้นำเนาะค่ะ เอาไปติดนำเถียงนาเนาะค่ะ ก็เลยสั่งรอบสองเนาะค่ะ เอามา มาแม่ใส่ถ่านกันมา ก่อน ต้องให้มันขึ้นไฟแดงๆ กระพริบอยู่หน้าไฟก่อนเนาะค่ะ ไฟมันจั่งสิติดเนาะค่ะ ติดแล้วดวงหนึ่งเนาะค่ะ ก็เหลืออีกสองดวง เราก็สิทดลองก่อนเนาะค่ะ เราก็สิทดลองก่อน เราจั่งสิเอาไปให้เจ้าของเพิ่นเนาะค่ะ พอดีเขาเจ้าฝากสั่งในช้อปปี้เนาะค่ะ พอดีสั่งให้แม่ย่านะคะ สั่งให้แม่ย่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขั้วมันเป็นจั่งซี้ ขอตัวเสียบขั้วแป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวเสียบขั้วมันแป๊บนึงเด้อค่ะ บางช่วงบางตอนภาพวิดีโออาจจะสั่นแหน่ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเทิงเอาลูกเทิงรีวิวเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ จ้า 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 เดี๋ยวเสียบขั้วกันค่ะพี่น้อง ลองไฟกันค่ะ เสร็จ เดี๋ยวออกตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองซุมนี้ก่อนเด้อค่ะ ว่าทันได้ใส่รีโมทมันอยู่เนาะค่ะ โอ้ ติดอยู่ค่ะพี่น้อง มันต้องให้หันแผงอันนี้ขึ้นก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันสิมีปุ่มอัตโนมัติเนาะค่ะ แล้วก็ปุ่มออนออฟ แล้วก็กดกระพริบสาม กระพริบห้า กระพริบแปดจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็ปุ่มเร่งเพิ่มแสงสว่างเนาะค่ะ แล้วก็ปุ่มลดแสงเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวรถบัสสิเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปส่งแม่ย่าก่อนเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ